อยากจะบอกว่าปัญหาในชีวิตมันมีแค่สองอย่างโยม หนึ่งคือปัญหาข้างนอกสองปัญหาข้างใน ปัญหาข้างนอกบางครั้งเราก็แก้ได้ บางครั้งก็แก้ไม่ได้ ขึ้นอยู่กับว่าเรื่องมันใหญ่มันเล็กมันหนักมันเบาแค่ไหน แต่ปัญหาข้างในเนี่ย เราสามารถแก้ได้ทันทีเลยนะทันทีที่นี่ตรงนี้และเดี๋ยวนี้เลย เคยได้ยินไหม ความทุกข์เป็นขนมหวานสำหรับนักปฏิบัติธรรม มันเป็นขนมหวาน สำหรับนักปฏิบัติธรรม บางครั้งเนี่ยข้างนอกเราเปลี่ยนใครไม่ได้หรอกถูกไหมแต่ข้างในมันเปลี่ยนได้ เหมือนกับด้านหัวมันร้ายอยู่แล้วคนโยนด้านหัวมาให้ ซึ่งเราก็ไม่ชอบแต่เราก็สามารถพลิกให้เป็นด้านก้อย ก็ได้ ลองประนมมือขึ้น ว่าตาม เราควบคุมความคิดใครไม่ได้ ควบคุมคำพูดใครไม่ได้ ควบคุมการกระทำใครไม่ได้ แต่เรา ควบคุมความคิดของเราได้ จัดการคำพูดของเราได้ ฝึกการกระทำของเราได้ ไหนลองว่าพร้อมกัน อีกรอบหนึ่งนะ ไหนเขาบอกว่าเจริญสติแล้วความจำจะดีไงคุณโยม <laughs> แค่คิดพูดทำสามอย่าง ลองหลับตาลง อยาก เห็นของหยาบให้ลืมตาดูแต่ถ้าอยากจะเห็นอยากจะฟังของละเอียดเนี่ยให้หลับตาดู ฟังอีกครั้งหนึ่งนะเราควบคุมความคิดใครไม่ได้
เราควบคุมความคิดใครไม่ได้
ควบคุมคำพูดใครไม่ได้
ควบคุมคำพูดใครไม่ได้
ควบคุมการกระทำใครไม่ได้
ควบคุมการกระทำใครไม่ได้
แต่เรา ควบคุมความคิดของเราได้
ความคิดของเราได้
จัดการคำพูดของเราได้
คำพูดของเราได้
ฝึกการกระทำของเราได้
การกระทำของเราได้
พร้อม 3 2 1 เริ่ม
เราควบคุมความคิดใครไม่ได้ คือว่ามัน
โยมบ่นอะไรนี่โยม <laughs> โอ้ยเนาะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วก็ พอปฏิบัติธรรมบ่อยๆความจำมันจะดีขึ้นเองนะต้องมาบ่อยๆฟังบ่อยๆฝึกบ่อยๆเดี๋ยวท่านนิมนต์มาอีกก็จะให้พูดอีกนะวันนี้ไม่ได้วันหน้าก็ต้องได้ถูกไหม ก็อนุโมทนา ที่ได้มาปฏิบัติธรรมอย่าทิ้งธรรมะนะ คนที่ ทิ้งธรรมะเนี่ยเปรียบเสมือนกับคนที่หันหลังให้กับแสงสว่างมุ่งหน้าไปสู่ความมืด ธรรมะของพระองค์นี้แจ่มแจ้งมากเลยนะ ตอบปัญหาได้ทุกข้อแล้วก็ <coughs> สามารถแก้ปัญหาได้ทุกเรื่อง เหมือนกับคนที่ หงายของที่คว่ำนี่พระพุทธเจ้าบอกไว้เองนะ ธรรมะของเราตถาคตเหมือนกับคนที่หงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิดอยู่ จุดประทีปในที่มืดบอกทางกับคนหลงทางฉะนั้นแล้วพระองค์ไม่ให้หันหลัง ให้กับแสงสว่าง ก็ฟังไว้ครูบาอาจารย์รูปไหนมาสอนก็เก็บให้ได้มากที่สุดเจอดอกเก็บดอกเจอใบเก็บใบเจอแก่นเก็บแก่น เก็บไปใช้ด้วย เราจะได้พบทางออกทุกครั้งเมื่อถึงทางมืด เมื่อถึงทางตัน ก็พบทางออกแล้วก็แสงสว่างทำไมต้องมาปฏิบัติธรรมล่ะ เคยสังเกตไหมว่าทำไมเราต้องมาปฏิบัติธรรมด้วยกี่วันแล้วนะ3 วันแล้วเนี่ยโอ้ มันจะต้องประสบ กับสิ่งที่เรียกว่าโลกธรรมหรือว่าฤดูกาลของชีวิต เคยได้ยินไหมฤดูกาลของชีวิต เอาง่ายๆเอาโฟกัสแค่4ฤดูก็แล้วกันมีฤดูอะไรบ้าง ฤดูร้อน ฤดูหนาว ฤดูฝนฤดูแล้ง ฤดูร้อนเป็นยังไงในชีวิตเรา ร้อนเงิน ร้อนหนี้ เป็นวัยรุ่นก็ร้อนรัก วัยผู้ใหญ่ร้อนงาน สูงอายุร้อนสุขภาพ3 วันดี4 วันไข้ ทำไมช่วงนี้มันมีแต่เรื่องไม่ดีเข้ามาทำไมเนาะทำไมเนาะ คนที่ไม่เข้าใจก็จะ โอ้โทษนั่นโทษนี้เยอะแยะมากมาย ชีวิตดวงไม่ดีนู่นหาที่สะเดาะเคราะห์ตรงไหนดี <laughs> ฤดูร้อน ต่อมาจะมีฤดูหนาวอีกนะ เวลาเจอปัญหาเนี่ยมันรู้สึกหนาวเหน็บสุดขั้วหัวใจอยากจะหันหน้าไปคุยกับใครหันหน้าไปพึ่งใคร ไปปรึกษาใครบางครั้งเนี่ย มันไม่มีใครเชื่อเราได้เลย ปัญหาบางปัญหาเราจะต้องแก้ไขด้วยตัวของเราเอง นี่พึ่งใครไม่ได้มันรู้สึกหนาวเหน็บไม่มีใครอยู่ใกล้ ยังมีฤดูอะไรอีก ฤดูฝน บางคนก็อาจจะชอบฤดูนี้เขาเรียกว่าเป็นไฮซีซั่น โอ้มันชุ่มฉ่ำรู้สึกเย็นสบายเงินพอมีเก็บสุขภาพก็เหมือนจะฟื้นตัวการงานเหมือนได้โบนัส ความรักเหมือนจะมีแฟนอะไรประมาณนี้ แต่ว่าเวลาที่เรามีความสุขอยู่เนี่ยอยากจะกอดมันให้นานที่สุดอยู่ๆมันก็จบลงนะ มันยังเหลือฤดูอะไรคุณโยม ฤดูแล้งใช่ไหม ฤดูแล้งมันเป็นยังไง เวลาเรามีความสุขเราก็อยากจะกอดมันไว้เนาะ ฤดูแล้งนี่มันจะเป็นขาลงของคนทุกคนอันนี้จิตมันจะตกช่วงเนี้ย คนจิตตก คิดสั้นก็เยอะ เวลาที่อยู่ในช่วงขาลงก็พยายามบอกตัวเองว่ามันจะต้องไปต่อได้สิคนแย่กว่าเรามีเยอะมาก ในประเทศนี้ประเทศเพื่อนบ้านในโลกใบนี้ มีขึ้นได้มันก็ลงได้ใช่ไหมชีวิตเป็นอย่างเงี้ยเหมือนกับตัว W รู้จักตัว W ไหมขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงเคยไปโรงพยาบาลไหมเวลาเต้นมันเป็นไง อย่างนี้ใช่ไหม ถ้าจะมีความสุขตลอดเส้นตรงเลยตึ๊ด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 มันใช่ชีวิตไหมเนี่ย <laughs> มันไม่ใช่ชีวิตนะโยมมันเส้นตรงเลยเนี่ย มันไม่ใช่มันจะเป็นอย่างนี้แหละขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ย มันคือการเปลี่ยนแปลงกลับกลายยักย้ายถ่ายเท ชีวิตเรามันเป็นประดุจ เกลียวคลื่น มีขึ้นแล้วก็มีลงเมื่อลงถึงที่สุดมันก็จะขึ้นเมื่อขึ้นถึงที่สุดก็ลง ย่อมมีสุขแล้วก็มีทุกข์เมื่อสุขถึงที่สุดมันจะทุกข์นะมันเป็นกฎของธรรมชาติเลยนะเมื่อทุกข์ถึงที่สุดก็จะสุขมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย สุขสุขทุกทุกสุขสุขทุกทุกวันนี้เรามีความสุขเดินผ่านไปอีกนิดนึงความทุกข์มันก็จ่อคิวรอเราอยู่ อยู่กับความทุกข์มากๆเวลาผ่านไปนิดนึงความสุขมันก็จ่อคิวรอเราอยู่เหมือนกัน พระเจ้าบอกว่าก็ต้องเจอกับโลกธรรมอยู่แล้วโลกธรรมมีกี่อย่างนะคุณโยม ฮัลโหล เคยได้ยินคำว่าโลกธรรมไหมต้องได้ยินนะ ใครไม่เคยได้ยินจะถูกโลกมันกระทืบ ปางตายเลยนะ ถ้าไม่เข้าใจมันมี8อย่างมีลาภ เสื่อมลาภเคยได้ยินไหม มียศเสื่อมยศ มีสุขมีความทุกข์มีนินทามีสรรเสริญมันมาอยู่แล้ว <laughs> มันมาอยู่แล้วโลกมันโยนให้ ไม่รับก็ไม่ได้ปฏิเสธก็ไม่ได้ ต้องทำความเข้าใจกับมันเหมือนกับแขก เวลาแขกมาหาเคาะประตูบ้านนี่ เราอยู่ในบ้านปัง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  เราจะทำยังไงมันมี3ช้อยให้เลือก 1ไล่แขกหนี 2ปิดประตูไม่ต้อนรับเลยไปไกลๆเลย 3เฉยๆ เอางี้กันไล่หนีกับต้อนรับแล้วก็เฉยๆย่อให้3อย่าง 1ไล่มันหนี2ต้อนรับมัน3เฉยๆต้อนรับแขกยังไง <laughs> ในความจริงเราสามารถจะไล่แขกได้ไหม มันก็เขาก็ไม่ทำกันเนาะมันก็ยังไงอ่ะจะเฉยๆได้ไหมแขกมามันก็ไม่ได้ต้องทำไงโยม ก็ต้อนรับเหมือนกันความสุขความทุกข์มันก็เหมือนกับแขกที่มาเยี่ยมเยือนเราประนมมือขึ้น ว่าตาม <laughs> โชคดีหรือโชคร้าย <coughs> เหมือนแขกที่มาเยี่ยมเยือน เขาไม่ได้มาอยู่กับเราตลอดไป เขามาแล้วก็จากไป หรืออาจจะมาใหม่ก็ได้ ต้อนรับเขาให้ดีๆก็แล้วกัน ไม่มีใครโชคดีทุกเรื่อง ไม่มีใครโชคร้ายทุกเรื่อง ไม่มีใครโชคดีตลอดไป ไม่มีใครโชคร้ายตลอดไป โชคดีหรือโชคร้าย เหมือนกับอะไรเมื่อกี้นี้
เหมือนกับแขกที่มา
เหมือนกับแขก เขามาอยู่กับเราตลอดไปไหม ไม่เขามาแล้วก็ ไป อาจจะมาใหม่ถูกไหม ฉะนั้นเราจะต้อง ต้อนรับเขาให้ดีๆ
บอกท่านไปบ้านอื่น
<laughs> พระเจ้าบอกว่ายังไงสิกขติภิกษุทั้งหลาย ความทุกข์มาสิกขติ จิตเศร้ามองมาสิกขติสิกขติ นะดูมันสังเกตมันศึกษามันคำว่าสิกขติ เอามือลงได้ พระองค์จึงบอกว่าคนที่ไม่มีธรรมะเนี่ย ถ้าภาษาสมัยใหม่เขาเรียกว่ามันเชย เหมือนกับคนที่ ไม่มีบ้านอยู่ คนที่ไม่มีธรรมะนะไม่มีบ้านอาศัยอยู่บ้านในที่นี้พระเจ้าใช้ศัพท์ว่าวิหารธรรมอย่างเงี้ยเหมือนวิหารธรรม ฝนตกก็ไม่ต้องฟ้าร้องก็ไม่ถึงเรา มันเหมือนกับว่ามีบ้านเป็นชีวาสมมาที่พักพิงของชีวิต พระองค์พูดไว้ชัดเจนว่าคนที่ไม่มีวิหารธรรมเนี่ยเปรียบเสมือนกับคนที่ไม่มีบ้านอาศัยอยู่ต้องออกไปนั่งตากแดดตากลมตากฝนอยู่นอกบ้านเพราะว่าไม่มีใจ ไม่มีบ้านให้ใจได้พึ่งพิงไม่มี บ้านให้ใจได้พักผ่อน ก็คือเวลาปัญหามาเนี่ย มันก็ต้องโดนฝนตกมามันก็ต้องเปียกแดดออกมามันก็ต้องร้อนใช่ไหม <laughs> มันไม่มีบ้าน คือพูดง่ายๆก็คือไม่มีหลักธรรมเอาไว้ ค้ำยันหลักชีวิตนั่นแหละ วันนี้ก็เลยจะพาทุกคนได้มาสร้างบ้าน บ้านหลังหนึ่งชื่อว่า วิหารธรรม บ้านที่จะพาสร้างจะเป็นบ้านเกี่ยวกับ สมถะ และก็วิปัสสนา สมถะโอ้หลายอย่าง40กว่าอย่างครูบาอาจารย์ได้บรรยายหมดแล้วแหละ แต่ว่าจะเจาะในเรื่องของสมถะหรือสมาธิ เกี่ยวกับอารมณ์ วันนี้ก็เลยจะมาบอกเกี่ยวกับ The Secret เขาเรียกว่าเป็นความลับในอารมณ์ พอเราได้เห็นความลับที่มันซ่อนอยู่ในอารมณ์แล้ว จะทำให้การปฏิบัติธรรมของเราก้าวหน้าไวยิ่งขึ้นเหมือนก้าวกระโดดเลย บางสิ่งบางอย่างมัน ก็พอมีทางลัดของมันอยู่ ถึงแม้ว่าส่วนใหญ่จะไม่มีหรอกแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องความลับเนี่ยมันก็อาจจะมีก็ได้ เผลอๆจะทำให้เรานิพพานในอารมณ์ได้เลย อาจจะได้พบ ในสิ่งที่เราไม่เคยพบมาก่อนอาจจะได้ รู้ได้เห็นในสิ่งที่เราไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วก็จะได้สัมผัสในสิ่งที่เราไม่เคยสัมผัสมาก่อนก็ได้ สมถะคืออะไรคุณโยม มีไหมถ้ามีก็จดไว้ก็ได้นะ สมถะคือ ความสงบหรือสมาธินี่แหละ ก่อนจะ บรรยายอย่างละเอียดสนุกนะ บรรยายสมถะกับวิปัสสนาเนี่ยยิ่งฟัง ยิ่งเห็นยิ่งซี ยิ่งเก็ตเคยได้ยินไหม ยิ่งอินนะประมาณเนี้ย มันอินมันซีอ่ะคุณโยมอ่ะไปรู้เรื่องราวของอารมณ์ก็แล้วกัน นี่คืออารมณ์ของเราในแต่ละวันจริงๆมันเยอะมาก กิเลส1,500ตัณหา108ถ้าจับมาใส่สไลด์สไลด์เดียวมันก็จะ มันจะอ่านไม่ออก เคยได้ยินคำคำหนึ่งไหม1 วันพันเรื่องราว1 วันพันเรื่องราวจริงๆไม่ใช่แค่พันนะ งานวิจัยเขาบอกว่ามนุษย์คิดวันละหลายหมื่นเรื่อง โอ้โห มันหลายหมื่นเรื่องเลยเหรอ และปกติเราก็มีความสุข กับความนึกคิดด้วยนะคุณโยม เคยคิด ว่าตัวเองแบบถูกหวยอย่างนี้ไหมมีความสุขนะ <laughs> ปกติมีความสุขกับความนึกคิด แต่มันจะมีบางครั้งที่เรานึกคิดไม่ดีอ่ะคุณโยมความทุกข์มันก็เกิดขึ้น แต่พอเรามีโอกาสมาปฏิบัติธรรมอ่ะ มาสัมผัสกับสมาธิ สัมผัสกับปีติแล้วก็สุขซึ่งมันอยู่ในองค์ฌานอ่ะคุณโยม เหมือนกับมันได้ ลิ้มรสอาหารบางอย่างนะมันจัดจ้านมันแซ่บอ่ะ พอมาสัมผัสกับสุขซึ่งเกิดจากสมาธินี่เราเจอสุขแท้ว่ะโยม เราเจอสุขแท้ อันไหนดีกว่ากันล่ะระหว่างมีความสุขกับ การนึกคิดการเพ้อฝันนะครับสุขแท้ที่เรามาเจอจากสมาธิ มันก็ต้องเจอสุขแท้มันก็สุขแท้มันก็ต้องย่อมมีความสุขใช่ไหม อ้าวลองนึกดูก็ได้แต่ก่อนเราก็มักจะคิดว่าถ้าได้ไปเที่ยวนะถึงจะมีความสุขเห็นไหม อันนี้ความคิดนะมันไปขนาดนั้น แม่วันนี้เหนื่อยเหลือเกินถ้าภาพพูดจบไวๆนะคงจะมีความสุข <laughs> มันก็อาจจะคิดไปก็ได้ว่า ความคิดมันไปของมันเรื่อยถ้าได้ไปหาเพื่อนนะ กำลังคิดถึงเพื่อนนี่ ปฏิบัติธรรมเสร็จแล้วลาสิกขาแล้วรีบไปหาเพื่อนนะคงจะมีความสุข ถ้าไม่ได้ไปเที่ยวไม่มีความสุขเห็นไหมเซ็งเลยเบื่อเลย ความสุขก็หายไป ไปหาเพื่อนนะทำไมทีนี้ไปหาเพื่อนแต่เพื่อนไม่ว่าง เพื่อนไม่อยู่ ก็ไม่มีความสุขแล้วถูกไหม ก่อนหน้านั้นก็คิดอยู่แล้วว่าถ้าไปหาเพื่อนจะมีความสุข เอ๊ะแบบนี้ก็เท่ากับว่าเราขาดแคลนความสุขคุณโยม ต้องรอให้มีเพื่อนก่อนถึงจะมีความสุข รอให้ไปเที่ยวก่อนถึงจะมีความสุข อยู่คนเดียวไม่มีความสุข เอ๊ะทำไมเป็นอย่างนั้น แต่พอเรามีโอกาสมาฝึกให้อาหารจิตด้วยสมาธินี่มาฝึกจิตนะ เราจะพบความสุขจากข้างในคุณโยม ตอนนี้อาจจะยังไม่พบหรอกเหมือนมะม่วงมันยังไม่สุก <coughs> มันยังไม่หวาน คือเรามาฝึกจิตฝึกใจให้พบความสุขข้างใน เราก็แค่เป็นคนที่มีความสุขอยู่แล้วคุณโยมเราถึงไปหาเพื่อน เพื่อนได้ดั่งใจหรือไม่ได้ดั่งใจ ความสุขก็ยังคงอยู่ ถูกไหม แต่ก่อนเราต้องไปเที่ยวถึงจะมีความสุขตอนนี้เรามีความสุขอยู่แล้วเราถึงไปเที่ยว ลองคิดตามนะเที่ยวสนุกหรือไม่สนุกแต่ความสุขก็ไม่ได้หายไปไหน เพราะว่าเรามีบ้านแห่งความสุขอยู่ภายใน ถึงมันไม่เพิ่มขึ้นแต่มันก็ไม่ได้หายไปไหน นะ อันนี้เรื่องของอารมณ์ ความหมายของอารมณ์คืออะไรบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจนี่ครับความหมายของอารมณ์ อารมณ์มันก็คือความนึกคิดไม่มีที่สิ้นสุดมันล่องลอยไปในส่วนต่างๆของจิตใจของเรานี่แหละ โยมรู้ไหมว่า สุขทุกข์ของมนุษย์อยู่ที่อารมณ์ ไม่ใช่อยู่ที่ใจนะ บางคนว่าสุขทุกข์อยู่ที่ใจอ่ะ <laughs> แต่ก่อนจะไปถึงใจอ่ะมันต้องผ่านอารมณ์ก่อน อารมณ์มันเป็นตัวชักนำจิต สุขทุกข์ ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจึงอยู่ที่อารมณ์ทำอะไรสำเร็จหรือไม่สำเร็จอยู่ที่อารมณ์ด้วยนะคุณโยม อารมณ์มันก็ชักนำจิตเป็นอากาลิโกด้วยนะ ไม่เลือกเวลา มันไม่เลือกเวลามันอยากจะเข้ามามันก็เข้ามาอยากจะหงุดหงิดมันก็หงุดหงิด เห็นไหม แต่สมาธิเนี่ยมันสามารถระงับอารมณ์ได้นะ คนทุกคนมีอารมณ์ฉุนเฉียวอารมณ์อารวาส นะ บางครั้งเนี่ย สมาธิเอาไม่อยู่กำลังสติเอาไม่อยู่ จากเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องเล็กเท่าผลส้มมันก็ขยายเป็นลูกแตงโม อย่างที่เห็นในภาพเห็นไหมครับเคยมีไหม เคยมี ฉุนเฉียวอารวาสเนี่ยบทมันจะเกิดมันก็เกิดอย่างกระทันหันนะเห็นไหม วันไหนที่เราคุมไม่อยู่คือขาดสติแล้ว อารมณ์มันคมมากมันฝังตัวอยู่แล้วก็ตั้งรกรากอยู่ในใจของเราเป็นเชื้อรอให้จุดเชื้อ เป็นระเบิดเวลา เหมือนกับคุณโยมอยู่ที่บ้าน กับคนในชีวิตเรานั่นแหละมันจะมีเรื่องบางเรื่องที่เราชอบวางระเบิดเวลาไว้ <laughs> รอให้เขามาแล้วมันก็จะตุ้มตามขึ้นมา <laughs> มันจะเป็นอย่างนี้อยู่ประจำและเรื่องนี้ หลายคนถนัดนักแล <laughs> ในการที่จะเอาชนะคนในชีวิต ใช่ไหม <laughs> มันมีอำนาจมากเลยนะ ก่อเกิดเป็นความพยาบาทก็ได้เปิดทางให้มาเฟียทั้ง3ตัว มาเฟียคืออะไรมาเฟียคือกิเลส3ตัวโลภโกรธหลงอ่ะ มันเป็นมาเฟียที่แทรกอยู่ในจิตใจของเรา เวลาโกรธเนี่ยเป็นยังไงโยม เวลาโกรธเป็นยังไงขอสัมภาษณ์หน่อยดีไหม เวลาจะพอหรือเปล่าเนี่ย เคยจับความโกรธของตัวเอง สำหรับพระอาจารย์นะมันจะแบบ เวลาที่พระอาจารย์โกรธนะคือมันจะเดือดมาจากข้างในก่อนที่เขาเรียกว่าเดือดร้อน นะช่วงเนี้ยไฟเริ่มไหม้บ้านเราแล้ว <laughs> แล้วมันกำลังจะลุกลามไปหาน้องเนนแล้ว <laughs> ยิ่งเดือนเนี้ยเนนเป็นร้อยนะ <laughs> เนนนี่จะโดนประจำเวลาที่พระอาจารย์วูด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 ขึ้นมา <laughs> อารมณ์มันโอ้โหมันจู่โจมพระอาจารย์ไวมาก แต่ก็โชคดีที่จับตัวเองได้ทันนะ อารมณ์มันก็มีหลากหลายถูกไหม มีความรุนแรงก็มีทำให้จิตเศร้าหมองก็มีเกิดความวุ่นวายก็มีฟุ้งซ่านก็มี แล้วทำยังไงล่ะทีเนี้ย หลวงพ่อคำเขียนบอกว่า อารมณ์มาเอารู้ไป เอารู้ไปเสียบหัวมัน เอารู้ไปเสียบหัวมัน นี่ว่าคำเขียนสอนนะ หงุดหงิดมันมาใช่ไหมรู้ทันมัน ตามดูตามรู้ตามเห็นมันเอารู้ไปตอกหัวมัน <laughs> ตอบได้หรือไม่ได้ก็อยู่ที่การฝึกจิตด้วยนะ เหมือนกับว่า มันก็มาทั้งหอกทั้งดาบทั้งเหลา เคยเห็นตอนที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ใช่ไหมเคยได้ยินใช่ไหมใครมาขัดขวางนะคุณโยม พญามารเสนามารหอกดาบเหลาเหลนพุ่งเข้ามาธนู คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงไหมเนี่ย <laughs> จริงในทางบุคลาธิฐาน แต่ในทางความเป็นจริงเนี่ยโอ้โหกิเลสนั่นแหละนะ ธรรมาธิฐานกิเลสมันพุ่งเข้ามา มันพุ่งเข้ามา พระเจ้าก็หักหอกเป็นดอกไม้เอารู้เนี่ยไปเสียบหัวมัน อวิชชาทั้งหลายแหล่เนี่ยพระเจ้าก็หักหอกเป็นดอกไม้ หอกดาบธนูที่มันพุ่งเข้ามาก็ เปลี่ยนเป็นดอกไม้บูชาพระองค์เห็นไหมในวันตรัสรู้เนี่ยที่ว่าพญามารมาขัดขวาง เอารูปไปตีหัวมัน <laughs> นะ จำให้ดี ถ้าคุณโยมมองเห็นที่